ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าโฟลจะไม่ได้ลงคลิปมานานมาก คิดถึงกันหรือเปล่าคะ แต่ว่าทุกคนดูนี่ดูนี่อ้ายกล้วย AR57 skin ผลไม้ ทรอปิคอลฟรุต แหม ดีใจจังเลย เล่นมาตั้งนานเพิ่งเคยได้ skin มารีวิวกันดีกว่า <laughs> กล้วยของ VTuber ยังไงล่ะ อ้อนอกจากกล้วยแล้วก็ยังมีสารพัดผลไม้น่ารัก มีส้ม มีมะนาวด้วย เปรี้ยวๆ ส่วนอันนี้ก็สับปะรด แต่อันนี้ไม่ระเบิดนี่ อันนี้ตั้งหากที่ระเบิดได้ สับปะรด MK2 อันนี้ใครกินเข้าไปก็อิ่มแน่นอน มาดูสีสันกันบ้างดีกว่า โอ้ งานออกแบบสีสันจัดจ้านเหมือนเคย เหมือนกับว่ายกบีชบาร์มาไว้กลางสนามรบเลย แหม เด่นสุดๆ แถมมาพร้อมกับไฟฉายด้วยนะ มันจ้าซะเหลือเกินนึกว่าพระอาทิตย์ตอนหน้าร้อนกลางเดือนเมษาซะอีก สำหรับประสิทธิภาพปืน AR57 เนี่ย โฟลต้องขอบอกเลยว่ามันเป็นไรเฟิลที่นิ่งมากเลยนะคะ โดยเฉพาะ skin นี้ที่ให้เก็บเสียงมาด้วย เสียงยิงมันจะแป๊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 ะ <laughs> ขอบคุณนะ ส่วนนี้สับปะรดมาเสิร์ฟแล้วอันนี้จัง ก็จบไปแล้วค่ะสำหรับปืนสายแฟชั่นปั่นๆในเกม ที่ดูแล้วก็มีแต่สีจี๊ดๆมัดใจสาวๆ หรือว่าคนไหนที่อยากได้ปืนที่เด่นกว่าฝีมือตัวเองแบบโฟลแล้วก็จัดได้เลยนะคะ <laughs> งั้นวันนี้ขอตัวลาไปก่อนอ้ออย่าลืมกรอกโค้ดสนับสนุนโฟลในเกมด้วยนะ เข้าไปที่หน้านี้แล้วกรอกโค้ดว่า MODFOW ตัวใหญ่แค่ตัว M เท่านั้น นอกนั้นตัวเล็กแล้วก็ไม่มีเว้นวรรคเพื่อสนับสนุนโฟลให้เติบโตในฐานะ VTuber ต่อไป กรอกนะคะ กรอกเลยค่ะ